สวัสดีครับผู้บริการ linkไปเรื่อยครับวันนี้ผมก็ได้รับเกียรติอีกครั้งนะครับจากทางสยามนิสสันทวีทรัพย์นะฮะและด้านหลังผมนะครับนั่นก็คือ Nissan Terra นะฮะเป็นรุ่นท็อปเลยนะครับ สองจุดสาม VL กับราคา หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะฮะ Nissan Terra นะครับมีทั้งหมด ห้า สีนะครับสีน้ำตาลคือสีที่เปิดตัวไปนะครับสีดำสีเทาสีเงินและสีขาวมุกเดี๋ยวเราไปรีวิวกันดีกว่าครับทั้งภายนอกและภายในได้ออปชั่นอะไรน่าใช้แค่ไหนแล้วก็ฝากโปรโมชั่นกับท้ายคลิปด้วยละกันเนาะไปกัน โอเคครับเดี๋ยวเริ่มจากภายนอกกันก่อนละกันนะฮะนี่เลยนะครับตรงโลโก้กระจังหน้าตรงนี้เราก็จะมีกล้องมองนะฮะกล้องสองด้านหน้านะฮะที่เป็นกล้องรอบคัน และก็กระจังหน้าก็จะเป็นรูป วี สัญลักษณ์เอกลักษณ์ของทางนิสสันนั่นเองนะฮะ มาดูที่ไฟหน้านะครับจุดเด่นของไฟหน้านั่นก็คือเป็น แอล อี ดี ที่มาพร้อมกับโคมโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ตรงนี้นะฮะ และก็มาด้วยนี่เลยไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกยังคงเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับที่เป็นแสงสีเหลืองนั่นเองซึ่งจะให้ความชัดเจนตัดหมอกได้ดีกว่านะครับแล้วก็มาพร้อมกับตรงนี้เลยนะฮะคิ้วโครเมียมนั่นเองนะฮะ ด้านข้างเราจะเริ่มจากล้อก่อนแล้วกันนะครับล้อก็จะเป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะฮะหน้ากว้างนะครับอยู่ที่ สองห้าห้า นะครับแก้มอยู่ที่ หกสิบ นะครับและก็มาพร้อมกับบันไดข้างนะครับที่ติดมาจากโรงงานให้เลยนะฮะส่วนคิ้วด้านข้างตรงนี้นะครับก็เป็นชุดแต่งนะครับตรงนี้มันเป็นชุดแต่งที่เป็นตัวโชว์นะครับต่อตรงนี้เลยนะครับกระจกนะฮะที่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวมองข้างตรงนี้ เป็น แอล อี ดี นะฮะสวยงามมากเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับกล้องนะฮะ ที่มีทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับกระจกตรงนี้นะครับนอกจากจะปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยเช่นกันนะครับ ตรงนี้นะครับไฟท้ายเลยนี่เลยนะฮะเป็นไฟ daylight นะครับนี่สวยงามมากเป็นเส้นเลยนะครับเป็นหลอด แล้วก็ไฟท้ายยังคงเป็นหลอดหลอดไส้ปกติอยู่นะฮะเซ็นเซอร์นะฮะถอยสี่จุดติดมาจากโรงงานนะครับและสัญลักษณ์โลโก้นะฮะ ตัวท็อปนั่นเองเป็นขับสี่นะครับนี่ กล้องมองหลังขณะถอยรถเหมือนกันก็มีมาให้แล้วก็เป็นกล้องรอบคันด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นรายการชุดแต่งนั่นเองนะครับเพราะคันนี้อย่างที่ผมบอกไว้เป็นตัวชุดแต่งมานะฮะโชว์ให้ท่านดูครับว่าถ้าแต่งเพิ่มมาแล้วก็จะมีความสวยงามมากขึ้นนั่นเอง นี่เลยครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบกดไฟฟ้าแต่ว่าดันไม่เป็นไฟฟ้านั่นเองนะฮะก็เป็นอีกจุดหนึ่งพิจารณานะครับนะครับแต่ถามว่ากว้างขวางใหญ่ไหมใหญ่มากจริงๆผมอยากจะปีนให้ดูนะแต่มันสูง <laughs> เบาะท้ายนะครับแถวสามตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับห้าสิบนะครับนี่สองข้างนะฮะ แล้วก็นี่เลยด้านท้ายก็มีตัวนี้มาให้นะครับก็คือแบ่งเป็นสองชั้นได้นะฮะเก็บได้นะครับ แล้วก็จุดพิจารณาอย่างหนึ่งนะฮะเบาะท้ายนี้นะครับจริงๆเขาน่าจะดึงจากตรงนี้แล้วก็พับไปได้แต่มันไม่ได้ครับมันต้องดึงจาก เบาะด้านในนะฮะเพื่อพับไปมันทำให้ทีเราต้องการแบบจะพับจากตรงเนี้ยประตูหลังมันก็มันต้องเสียเวลาเพื่อไปข้างหน้าปรับเพื่อดึงนะครับ โอเคด้านท้ายเราดูแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับที่นั่งแถวสองกันหน่อยดีกว่านะฮะ นี่เลยนะครับ เวลาพับก็สามารถดึงตรงนี้นะฮะ พับเป็นแบบหกสิบ สี่สิบนะครับของแถวสองนะฮะลองเข้าไปนั่งกันดูดีกว่าว่าแถวสามเราจะนั่งกันได้ไหม ขออนุญาตนะฮะเอาขึ้นก่อนปึ๊บ นี่ครับที่ผมบอกนะฮะมันต้องดึงจากตรงนี้นะฮะ ฮึบ อืม แต่ตรงนี้ข้อดีก็คือมันสามารถปรับได้สองสเต็ปนั่นเองอ่ะลองนั่งดูนะครับว่าเราจะนั่งกันได้ไหมนี่ ก็ พอนั่งได้ครับแต่ว่าบอกเลยว่า เมื่อย <laughs> อันนี้ยังไม่ได้ปรับนะฮะก็คือตั้งตรงอยู่นะครับแถวสองยังไม่ได้เอนมานะครับ อืม ตอนนี้ก็เขาก็ติดนะฮะแล้วก็นั่งชันมากเป็นเด็กๆคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรน่าจะนั่งได้อยู่นะครับเพราะว่าตรงนี้มันก็เอนได้หนึ่งระดับมีสเต็ปอยู่นะครับอ่ะแล้วก็มีนี่เลยแอร์ แถวสามนะฮะหมุนได้ ปรับได้สามร้อยหกสิบก็ถือว่ายังดีที่มีแอร์ปรับได้สามร้อยหกสิบนะครับเดี๋ยวไปนั่งดูแถวสองกันต่อว่านั่งได้ไหม แต่ข้อดีนะครับก็คือเบาะของเทอร่าผมว่ามันก็ปรับง่ายนะมันรู้สึกไม่ได้เกร็งอะไรลองเอนสุดดูนะ นี่ผมเอนสุดเลยเห็นไหม นี่คือตั้งตรงนี่เอนสุด ก็ได้อยู่นะลองนั่งดูดีกว่า อันนี้เบาะหน้าผมได้ลองเซตละอันนี้ผมนั่งเอ่อได้ลองแบบนั่งขับจริงๆอ่ะผมสูงร้อยเจ็ดสิบ แล้วดูด้านหลังตรงนี้ผมนั่ง นี่คือเอนสุดแล้วนะ เอนสุด ก็คือนั่งสบายอ่ะเนี่ยก็ยังเหลืออยู่นะขา ระยะเนี่ยเห็นไหม มันก็ยังเหลืออยู่อ่ะได้แล้วก็มีแอร์หลังให้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้นะฮะแล้วก็ด้านบนก็มีให้นะครับนี่ สามารถปรับเองได้ด้วยนะฮะ แล้วก็นี่เลยครับ มีจอให้นะฮะ นี่ฮะ นี่คือนั่งแล้วก็นี่ legroom นะฮะ headroom มันก็ยังได้อยู่ลองแบบปรับตรงดูนะ เราถ้าปรับตรงเป็นยังไงบ้าง ถ้าปรับตรงก็ได้อยู่นะฮะ ประมาณสี่นิ้ว นี่สูงร้อยเจ็ดสิบนะ สี่นิ้ว แต่ก็คงไม่มีใครนั่งตรงหรอก ส่วนใหญ่ก็ต้องเอียงนิดนึง ทีนี้คนนั่งนั่งหลังเนี่ยก็ลำบาก อันนี้คือจุดพิจารณานะ แต่ถ้าถ้าคุณไม่มีคนโตหรือมีแค่เด็กเล็กอ่ะ เออไม่เกินสิบขวบอ่ะ ผมว่าก็ได้นะ อันนี้คือได้เลย ส่วนแถวสองก็สบายๆอย่างที่เห็นนี่แหละครับ นั่งได้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงกลาง นี่เลย มีที่วางแก้วนะฮะ ด้านนี้แถวสองแถวสามเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันต่อนะฮะ ว่าเป็นไงบ้าง ก่อนที่เราจะไปทางด้านหน้านะฮะ แน่นอนเลยนะ รถรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ก็ต้องเป็นกุญแจ keyless แล้วแหละ ถ้าใครยังไม่ให้ก็ ต้องพิจารณากันละ อ่า แล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปนะครับ ของเทอร่านะครับ รุ่นท็อปนั้นก็จะได้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เฉพาะฝั่งคนขับนะฮะ แล้วก็รุ่นท็อปนั้นจะเป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับ จะเห็นเนี่ยฮะสัญลักษณ์ side airbag ก็คือมีถุงลมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ภายในนะครับ คอนโซล อย่างที่เห็นนะครับ เอกลักษณ์ของนิสสันนั่นนะฮะ ช่องแอร์นะครับ นี่เลยจะเป็นในฝั่ง ข้างๆ เอกลักษณ์ครับก็จะเป็นแบบกลมๆอย่างเงี้ยที่เราเห็นนะ เออ ก็สะดวกดีอ่ะ มันเปิดปิดง่ายอ่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางอเนกประสงค์เรามาพร้อมกับนี่เลยครับ ช่องชาร์จไฟนั่นเองนะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับมันจะมีตรงนี้นะครับ เป็นตัวเซ็นเซอร์ฮะ ตัวนี้จะมีลักษณะคล้ายๆเขาเรียกว่า lane keeping อ่ะ ป้องกันการออกนอกเลนอะไรด้วยนะฮะ ตัวนี้จะมีถ้วยจับอยู่นะฮะ ที่มาพร้อมกับนี่เลยกระจกตัดแสงนะฮะ ดีไซน์ก็ถือว่าใหญ่เต็มบานเต็มบานมากเลยนะ อ่ะต่อนะครับไล่มาตรงนี้ อ่าอะไรเอ่ย ห้ามลอกฟิล์มหน้าวิทยุออกก่อนติดตั้งฟิล์มกรองแสง เออ ก็ถือว่าให้ความใส่ใจ เพราะป้องกันตอนติดฟิล์มแล้วแบบ น้ำหยดอะไรเงี้ย เนาะ เออ ก็ถือว่าใส่ใจ เอ๊ะ ตัวนี้เหมือนกับน่าจะไม่มีซีดีแล้วนะ หรือมีผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าตัวนี้ยังไม่ได้ลองเปิดอะไรเลย มันกุญแจเราไม่มีครับวันนี้ อ่าลงมาก็เป็น Air Auto นะครับ แยกอิสระเหมือนกันครับ ซ้ายขวาคนละฝั่งไปนะครับ แล้วก็มีระบบตัวนี้ด้วยครับ ในระบบเอ่อรุ่นท็อป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ควบคุมลงทางลาดชันนะฮะ นี่เลย เหมือนกับว่าเราอ่ะ ถ้าเรากดไปตัวนี้เนี่ย เราเปิดการใช้งานอ่ะ เวลาลงทางลาดชันอ่ะ อาจจะไม่ต้องเหยียบเบรกบ่อย เพราะว่าตัวเนี้ยจะใช้ในระบบเบรกและเครื่องยนต์นะช่วยกันทำงาน รถจะไหลช้าลงนะครับ ตัวนี้ดี แล้วนี่เลยครับ เฉพาะรุ่นท็อปที่เราเห็นนะฮะ สามารถปรับเป็นแบบขับสองได้นะครับ เป็น โฟร์ High แล้วก็เป็น โฟร์ Low นะครับ ใช้ง่ายครับรู้สึกเบาด้วยตัวนี้กดง่ายมากเลย ช่องชาร์จไฟอีกหนึ่งจุดนะครับ เรามีแบบเอ่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี นะครับที่เสียบได้เอ่อแล้วก็เกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ ซี วี ที เจ็ด Speed ที่สามารถเล่น manual ได้ด้วยเช่นกันนี่นะฮะ บวกลบเราสามารถเล่น manual ได้แล้วก็ที่สำคัญนะครับเวลาปลดเกียร์ว่างเราก็จะมีปุ่มตรงนี้นะฮะนี่เลย กดแล้วก็เข้าเกียร์ได้นะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ที่ผมบอกก็คือสัญลักษณ์เวลาเราถอยจะมีตัวสัญลักษณ์เตือนเปิดปิดก็ได้นะครับ แล้วก็จุดเด่นตรงนี้เบาะใช่ไหมครับที่เราเห็นอยู่นะครับนี่เลย ดูนะ เดี๋ยวผมจะกดตัวนี้ดูด้านหลังนะ อ๋อเห็นไหมนี่คือข้อดีมันเออมันก็มีจุดดีนะครับก็อย่างที่บอกทุกอย่างทุกคันน่ะทุกรุ่นผมว่านะมันต้องมีจุดพิจารณาแล้วก็จุดที่ข้อดีแล้วอ่ะ บางทีโฆษณาไม่ได้ออกมาอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยมันก็ถือว่า ก็ดีอ่ะมันสะดวกดีเวลาเราขึ้นละ เอ่อไปรับเพื่อนหรือรับครอบครัวเอ้ากดปุ๊บเปิดเอ้าขึ้นเลยขึ้นเลยแล้วก็กดลงก็ถือว่า เนี่ย มือเดียว คนขับก็ทำได้นะฮะแต่ไม่สามารถตรงนี้ได้มือยาวไม่พอนะฮะ <laughs> ก็ถือว่าง่ายครับแล้วมีตัวนี้ครับเท้าแขนปรับไม่ได้นะฮะ ข้างในก็มีช่องชาร์จอีกหนึ่งจุดนะฮะเป็นจุดที่สามนั่นเอง ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดรุ่นนี้จะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่น่าจะสี่ห้าจุดได้อะเนี่ยหนึ่ง นี่นะครับหนึ่ง สอง นี่สามแล้วก็ด้านหลังด้านหลังเลยฝาหลังแบบกระโปรงหลังอะมีหนึ่งจุดสี่หรือห้านี่แหละนะครับก็ถือว่าเยอะมีให้ใช้เยอะสบายๆ เบรกมือนะครับก็เป็นแบบหุ้มหนังนะฮะสวยงาม อ่าเรามาดูนี้กันต่อเลยนะครับ หน้าปัดเลื่อนไมล์นะฮะก็เป็นหน้าจอแบบ ที เอฟ ที นะครับเอ่อขนาดห้านิ้วก็ถามว่าดูได้ไหมเอ่อดูง่ายเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้เรา ข้ามไปนะครับหน้าจอเครื่องเล่นตรงนี้ถ้าเป็นในรุ่นท็อปนี้นะฮะหรือรุ่นขับสี่นะครับ จะมี Navigator นะฮะในสเปคที่บอกไว้มี Navigator อยู่นะครับ อ่ะกลับมาที่ตรงนี้นะฮะนี่นะครับหน้าจอก็จะมีทั้งเรือนไมล์วัดรอบเรือนไมล์ความเร็วนะครับสัญลักษณ์ต่างๆที่บอกนะฮะเตือน แต่วันนี้คันนี้ไม่มีกุญแจนะครับต้องขออภัยด้วยจริงๆพวงมาลัยสามารถปรับได้ขึ้นลงอย่างเดียวนะครับไม่สามารถดึงเข้าออกอะไรได้ แล้วก็ที่มากับฟังก์ชัน multi นะฮะนี่ควบคุมเครื่องเสียงหรือจะเป็น cruise control นะครับบลูทูธอะไรก็มีครบแล้ว ก้านตรงนี้นะฮะก็ ที่ปัดน้ำฝนนะฮะปรับหน่วงได้สองระดับนะฮะสองจังหวะ แล้วก็อันนี้ ก็ระบบไฟทั่วไปนะครับก้านไฟนะ แล้วก็ที่ผมชอบตรงนี้เลยอ่ะมันเดี๋ยวนี้เริ่มมีทำมาน้อยลงอ่ะเนี่ยที่วางแก้ว อย่างนี้ผมว่าสะดวกดีนะมันก็ไม่เกะกะแล้วก็สามารถใช้งานได้พอไม่ใช้แล้วก็เก็บเออมันดีตรงนี้แหละ แล้วก็ดีเลยครับโปรเจคเตอร์สามารถปรับได้นะครับความสูงต่ำนะฮะบางทีเราจะมองแล้วเอ้ยแยงตาใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยรถเรานั่งกันเยอะ เอ่อโดยสารกันไปเจ็ดคนอย่างเงี้ย ทำให้หน้าเชิดเราก็สามารถปรับได้ นะครับนี่เลยนะฮะ พวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังนะครับสวยงามอยู่นะฮะถุงลมระบบความปลอดภัยนะครับถุงลมก็เป็นแบบรอบคันนั่นเองหกจุดนะฮะ ม่านบังแดดก็จะมีกระจกให้นะครับ นี่เลยปึ๊บ อืม มีไฟให้ด้วย รู้สึกฝั่งนี้น่าจะมีเช่นกัน อ่ามีสองด้านนะครับ ที่เก็บแว่น นะครับ ไฟเก่งนะฮะใครที่สอบถามในเรื่องของระบบล็อกเด็กนะครับคาร์ซีทอะไรเงี้ยมันเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะฮะที่จะต้องมีทุกรุ่นแล้วนะฮะในรถปัจจุบันนี้นะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ติดตั้งให้อยู่แล้วจากโรงงานนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะฮะที่เราจะโดนกันถามบ่อยมากเลยนี่ ปรับได้นะครับ คาด belt เป็นรถที่น่าใช้ไหมกับ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ผมว่าก็ถือว่าน่าใช้ เป็นรถ ppv ไม่ใช่ เอส ยู วี นะเออเป็นรถ ppv ก็คือว่าพื้นฐานมาจากกระบะนั่นเองเพราะฉะนั้นหน้าตาบางคนอาจจะมองว่าเหมือนนาวาร่าแต่ถ้าคุณมองในฟังก์ชันหรือออปชันที่เขาให้มาก็ถือว่าน่าใช้นะเป็นหนึ่งตัวเลือกหนึ่งตัวเลยเดี๋ยวเราไปคุยกับเซลล์ดีกว่าว่ามีโปรโมชั่นให้ได้ไหมนะ เออ ไปกัน โอเคครับเดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่าว่า Nissan Terra นะฮะหลังจากที่เราดูรีวิวไปแล้วนะครับมีโปรโมชั่นหรือเปล่านะครับอ่ะลองถามเลยนี่คุณแอปครับที่ปรึกษาการขายหรือเซลล์นิสสันนั่นเอง
สวัสดีค่ะ
มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับสำหรับสยามนิสสันทวีทรัพย์
ของเทอร่าก่อนเนาะของเทอร่าเราจะมีดอกเบี้ยให้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปี
โอเคอ่ะและพอดีได้ยินข่าวมาไว้ว่าว่าสำหรับคนที่รับเงินเดือนผ่านธนาคารไทยพาณิชย์มีโปรโมชั่นอะไรครับ
ทุกรุ่นนะคะของของนิสสันทุกรุ่นเลยเราจะให้ฟรีดาวน์กันไปเลยศูนย์บาทเลยออกรถศูนย์บาทนะคะทุกรุ่น
สำหรับคนที่รับเงินเดือนผ่าน
ไทยพาณิชย์
ไทยพาณิชย์หรือเอส
ค่ะ
ซี บีนั่นเอง
หรือเอส ซี บี นะใช่ให้ไปเลย
โอ้โหอันนี้ทุกรุ่นเลย
ทุกรุ่นค่ะเช็คสิทธิ์ได้ค่ะโดยใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียวไม่ต้องใช้คนกู้ร่วมไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้อะไรเลยค่ะ
โอ้ นะก็
คนเดียวเลยล้วนๆ
ถ้าอยากจะเช็คสิทธิ์นะฮะหรือว่าสนใจใน Nissan Terra ก็สามารถติดต่อมาตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ
เบอร์โทรนะฮะ Line ไอ ดี นะครับแอดตรงนี้สแกนมาได้เลยแล้วกันนะครับ
ใช่
โอเคนะฮะเกิดสนใจรถใหม่ก็ติดต่อมาได้ที่สยามนิสสันทวีทรัพย์ตรง
นะคะ สะพานใหม่ค่ะ
นะครับตรงนี้นี่เองนะฮะขอบคุณมากสำหรับวันนี้นะฮะอย่าลืมนะฮะกดติดตามหรือ subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยเพื่อจะรับคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนนะครับ linkไปเรื่อยพาคุณไปเที่ยวพาคุณไปกินและไปรีวิวรถนะจ๊ะบ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ